คุณผู้ชมคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตนะคะการรับประทานอาหารการกินอาจจะไม่เหมือนปกติอาจจะต้องเลือกทานให้มากขึ้นรวมถึงรสชาติของอาหารด้วยอาจจะไม่ถูกปากนักทีนี้วิธีในการเลือกรับประทานอาหารและทำอย่างไรให้รสชาติอาหารน่าจะดีขึ้นวันนี้เราคุยเรื่องนี้กันค่ะ
คุยกับพี่ป้อมเหมือนเดิมเช่นเคยกับสโมสรโภชนาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่ป้อมสำหรับคนที่เป็นโรคไตเขาก็ต้องเลือกรับประทานอาหารหน่อยทีนี้วิธีในการเลือกควรจะเลือกแบบไหนควบคุมอะไรบ้างคะ
ค่ะ เราจะพูดวันนี้เราจะเจาะเฉพาะกลุ่มคนที่ล้างไตโดยใช้เครื่องฟอกเลือด
อือหือ
นะคะ
อืม
เพราะว่าในคนที่เป็นโรคไตเนี่ยเขาก็โรคไตเรื้อรังนะคะ
ค่ะ
ระยะที่ต้องฟอกเลือดแล้วเนี่ยมันก็จะมีการฟอกเลือดทางหน้าท้องด้วยทาง
อือหือ
อืม
ใช้เครื่องฟอกเลือดด้วยนะคะวันนี้เฉพาะใช้เครื่อง
ค่ะ อา
นะ เวลาเราใช้เครื่องฟอกเลือดเนี่ยมันก็จะในระหว่างการฟอกเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยนะคะมันก็จะมีเหมือนกับไส้กรอง
อือหือ
อืม
นะคะมันเหมือนกับเป็นไส้กรองที่จะฟอกเอาของเสียออกไป
อือหือ
ใช่ไหมคะจริงๆเวลาเราฟอกเนี่ยของเสียมันไม่ได้ออกไปอย่างเดียวอ่ะ
อือหือ
ของดีมันก็ออกไปด้วย
ก็คือคุยหลักการง่ายๆเนี่ยแหละเวลาปกติคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคไตระบบทำความสะอาดในร่างกายก็ไม่ค่อยดี
เอาไปหมด
ใช่
นะครับตัวแม่บ้านไม่มีเราก็
อืม
ใช่
เลยจะต้องเอาเลือดของเราเนี่ยไปให้แม่บ้านข้างนอกทำความสะอาด
ใช่
ก็ไปฟอกออก
ซึ่งแม่บ้านข้างนอกคุณภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เขาดูไม่ออกว่าอะไรของเสียของดีอาจจะดึงของดีเก็บไว้บ้างมันก็เลยทำให้เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะต้องควบคุมมันจะต้องมีอะไรบ้างครับในแง่ของอาหาร
ใช่ ใช่ ในเรื่องของอาหารเนี่ยคือในระหว่างที่
อืม
เราไปให้เครื่องตัวเนี้ยมันทำงานเนี่ย
ค่ะ
ตัวไส้กรองตรงนี้เนี่ยรูของมันเนี่ยนะคะเลือดมันก็จะไหลผ่านรูตรงเนี้ยใช่ไหมคะ
รูมันถี่ไปหน่อย
รูมันห่างด้วยนะ
เหมือนแหดักปลาที่แบบจับหมดปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่ที่แกจับหมด
ไม่ให้รอดกันเลย
ก็คือรูพวกนี้เนี่ยมันใหญ่พอที่จะทำให้ โปรตีนมันรั่วออกมาด้วย
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในระหว่างการฟอกเลือดเนี่ยโปรตีนมันก็จะเสียออกไป
ก็จะเสียโปรตีนมาก
อือหือ
มันจะเสียไปด้วยใช
เป็นพิเศษด้วยทีนี้
เพราะฉะนั้นเรื่องของโป่รตีนที่เป็นอาหารอีกหนึ่งอันที่คนที่มีปัญหาไตเรื้อรังจะต้องระมัดระวัง
ที่ต้องฟอกเลือดนะ
แล้วก็ต้องควบคุม
อ๋อถ้ารักษาด้วยการฟอกเลือดต้องระวัง
นะคะ เราจะสงสัยอย่างที่น้องเอิร์ธสงสัยใช่ไหมคะก่อนเข้ารายการว่าเอ๊ะคนที่เป็นโรคไตจะต้องกินโปรตีนน้อยไม่ใช่เหรอ
อือหือ อืม
เออๆ
นะคะก็คือในช่วงที่ไตเรายังไม่ได้ฟอกเลือดนะคะตอนนั้นเนี่ยเราร่างกายเราจะไตเรามันเสีย
อือหือ
อืม
มันฟอกเองไม่ได้ใช่ไหมมันขับของเสียเองไม่ได้เพราะฉะนั้นของเสียมันก็จะคั่งอยู่ในร่างกายของเรา
อืม ค่ะ
อือหือ
ของเสียมันมาจากไหนล่ะมันก็จะมาจากอาหารที่เรากินเข้าไปนั่นแหละแล้วมันก็เผาผลาญนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ
อือหือ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขับทิ้งออกทางไตนี่ไตมันทำหน้าที่ไม่ได้งั้นเราต้องลดอาหารลดโปรตีนลง
ลดของเสียที่จะเข้าไปเป็นของเสียอือฮึ
อืม
ลดโปรตีนลงเพราะว่าสุดท้ายของโปรตีนแล้วมันจะได้เป็นยูเรียซึ่งเป็นของเสียซึ่งร่างกายเรา
อ๋อ
อ๋อ
จะต้องปัสสาวะทิ้งออกไปใช่ไหมคะ
นอกจากโปรตีนแล้วจะต้องดูแลอะไรอีกครับ
ในเรื่องของวิตามินเกลือแร่ต่างๆนะคะโดยเฉพาะเกลือแร่ที่ร่างกายเรามันขับออกไม่ได้ก็ได้แก่พวกโพแทสเซียมฟอสฟอรัส
อือหือ อือหือ
อือฮึ
ต่างๆนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของวิตามินตัวอื่นๆเนี่ยคุณหมอเขาก็จะให้เสริมอยู่แล้วเพราะว่ามันก็จะหลุดรั่วออกมาในรูที่เวลาเราฟอกเลือดเหมือนกัน
อืม แล้วพวกโซเดียมหลายคนจะพูดถึงเรื่องของความ
ความ
ใช่
เค็มเพราะ
เค็ม
ใช่
โซเดียมจะนึกถึงความเค็มเพราะว่า
อืม
ด้วย
โยงกับไตตรง
ใช่เพราะว่าถ้ายิ่งเค็มความดันมันก็ยิ่งขึ้นนะคะ
ๆอืม
อ๋อ
แล้วก็มันก็จะทำให้ไตมันยิ่งเสื่อมเร็วขึ้น
อ๋อก็คือต้อง
อืม
นะ
ระวังหลายส่วนเหมือนกันอะตะกี้แสดงว่าพูดว่าถ้าคนที่ไม่ได้ฟอกไตเอ๊ยไม่ได้ฟอกเลือด
ใช่ใช่ อา อา
นะคะก็ทานโปรตีนเนี่ยก็ต้องน้อยลงแต่ถ้าฟอกแล้วโปรตีนเราจะขาดเพราะมันจะหายไปด้วยกับการฟอก
ต้องน้อยลงใช่ อา ใช่ถูกต้อง
เลือด แล้วต้องทานให้มากขึ้นเหรอคะอย่างงี้
ใช่ค่ะใช่
มันต้องเกี่ยวกับประเภทโปรตีนไหมโปรตีนมันเยอะมากแบบมีทั้งว่าเนื้อแดงเนื้อ
เออมันตรงข้ามกันเนาะ
อา
ขาวโปรตีนจากพืชจากสัตว์อะไร
อืม
ค่ะ
เงี้ย
ก็คือโดยส่วนมากแล้วเนี่ยนะคะ คุณหมอเขาก็จะแนะนำว่าให้เราทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ด้วยนะคะประมาณ
อือฮึ
50-60%ของเนื้อสัตว์ทั้งหมดนะคะสมมุติว่ามื้อหนึ่งเนี่ยนะคะในผู้ที่ฟอกเลือดนะคะใช้ผู้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังและต้องฟอกเลือด
อืม
ทางใช้เครื่องเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
มื้อหนึ่งเนี่ยก็คือเนื้อสัตว์เราจะให้ประมาณ1ฝ่ามือ
อะฮะ
อืม
นะคะประมาณ1ฝ่ามือประมาณสัก2อันนี้คือ3กลักไม้ขีดถูกไหม
โดยประมาณ
1 ฝ่ามือของเราก็อยู่ที่ประมาณสัก3กลักไม้ขีดไฟ3กลักไม้ขีดเล็ก
ค่ะ
อือฮึ
2ประมาณสัก2กลักไม้ขีดเนี่ยก็ควรจะเป็นพวกเนื้อสัตว์
อืม
นะคะมาจากเนื้อสัตว์อย่างเช่น
อ๋อ 2 ใน3ส่วนนั่นแหละ
ประมาณ2ใน3 ส่วนนะคะ
กลักเล็กนะคะอย่ากลักใหญ่ไม่ได้
อือฮึ
นะคะและอีก1ส่วนก็เป็นสักเป็นโปรตีนจากพืชบ้างนะ
อืม
อืม
คะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นหลักการง่ายๆนะคะที่เราจะแนะนำ
แต่เวลากินโดยส่วนมากจริงๆหลายๆคนบอกว่ามีปัญหาเรื่องของไตส่วนหนึ่งที่มันจะต้องผ่านไตเยอะมากคือน้ำคนที่
อืม เออ
ใช่ค่ะ
มีปัญหาเรื่องของไตเรื้อรังควรจะต้องควบคุมและดูแลปริมาณน้ำที่ดื่มไหม
ใช่ก็คือ
อืม
ในคนที่ล้างไตเนี่ยผ่านเครื่องฟอกเลือดเนี่ยเขาก็จะดูปริมาณปัสสาวะด้วย
ค่ะ
อือฮึ
นะคะเวลาฟอกเลือดไปเรื่อยๆเนี่ย
อือฮึ
นะคะปัสสาวะมันจะลดน้อยลงเพราะเขาดึงออกทางเครื่อง
อืม อ๋อ
อ๋อ
ดึงออกทางเครื่องด้วยใช่เพราะบางทีในระหว่างคุณหมอก็จะเป็นคนบอกนะ
ออกไปพร้อมกัน
อือฮึ
คะว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ยควรจะดึงน้ำออกสักเท่าไหร่น้ำหนักมันเกินไปเท่าไหร่นะคะ
อืม
จากสมมุติว่าเราล้างไตสัปดาห์หนึ่ง2หรือ3ครั้งนะคะบางทีเราล้างไปวันนี้ในช่วงกว่าที่จะมาล้างอีกครั้งหนึ่งเนี่ยช่วงนั้นไตเรามันก็ทำหน้าที่ไม่
ค่ะ
อ๋อก็คืออันนี้แล้วแต่แต่ละ
ได้ถูกไหม
อืม
เคสแต่ละคน
แต่ละเคสใช่
อืม
คือหมอเขาก็จะกำหนดที่เครื่อง
ค่ะ ใช
มิน่าเราจะดูเห็นนะ
่
อืม
ว่าคนที่มีปัญหาโรคไตบางทีเขาจะบวมน้ำ
ใช่
เพราะมันขับ
เพราะร่างกาย
แล้ว
ออกเองไม่
เขาขับ
เขาก็ต้อง
ได้
ออกน้ำนะ
เอาน้ำออกนะมาฟอกเลือดทีเขาก็จะแห้งทีหนึ่ง
<chuckles> ค่ะแต่นี้เมื่อ
อือฮึ
อย่างนั้นเป็นต้น
กี้พี่ป้อมบอกว่าต้องระวังเรื่องโพแทสเซียมด้วย
ใช่ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
คือโพแทสเซียมเนี่ยถ้ามันมากเกินไปเนี่ยคือมันจะทำหน้าที่ในการควบคุมการบีบรัดตัวของกล้ามเนื้อนะคะโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ
อือฮึ อือฮึ
อือฮึ
ช่วยให้ หัวใจเนี่ยมันมีการเต้นอย่างปกติมากขึ้นทีนี้ถ้ามัน
อืม
อืม
มากเกินไปเนี่ยมันจะบีบแต่มันไม่คลาย
อ๋อแสดงว่ามัน
โอ้
มันขี้เกียจคลาย <chuckles>
โยงเกี่ยวกับอาจจะทำให้เป็นโรคหัวใจอย่างงี้ได้สิ
มันก็จะทำให้การเต้นของหัวใจเนี่ยมันผิดปกติไปถ้ามันมากเกินไปนะคะ
อือฮึ อืม
ทำให้หัวใจมันบีบตัวแล้วมันไม่คลายก็ตายได้
ก็หมายความว่า
อืม
ก็มีโอกาสเสียชีวิตได้จากการที่โพแทสเซียมมันสูง
อืม
โดยส่วนมากคนที่เป็นโรคไตเรื้อรังต้องไปเจอคุณหมอเขามีอะไรบ้างครับที่เขาต้องดูแลตัวเองอย่างเช่นจะต้อง
ขึ้น
ดูผลอะไรเป็นไหมดูผลตรวจเลือดอะไรอย่างนี้
อา
เออๆ
เป็นหรือเปล่า
ค่ะก็คืออย่างที่พี่อ้อมเคยบอกเน้นเสมอเลยว่าผู้ที่มีโรคไตแล้วก็ฟอกเลือดเนี่ยนะคะทางเครื่องเนี่ยเราต้องดูผลเลือดของตัวเองนะคะอย่างเช่นผลโพแทสเซียมคุณหมอจะตรวจอยู่แล้วนะคะผลโพแทสเซียมในเลือดเป็นยังไงบ้างฟอสฟอรัสในเลือดเป็นยังไงบ้าง
อือหือ ก็คือต้องอ่านค่าให้เป็นใช่ไหม
ใช่ค่าโดยค่าปกติเขาก็จะอยู่ประมาณ
อ้อ
3.5 ถึง 5.5 นะคะทีนี้ถ้าสมมติว่า
อือหือ
ในคนไข้บางคนเนี่ยคุณหมอจะแบบพูดเนี่ยเร็วๆอ่ะกับคนไข้
อืม
อืม
อย่าไปกินผักผลไม้ที่มันมีสีเยอะๆ
อ่าฮะ
เออ
นะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เพราะคือด้วยความ เราเข้าใจนะคุณหมอคิวเยอะคุณหมอนั่นเยอะหรือว่าคุณหมอก็อาจจะแบบว่าพูดไปแล้วหนึ่งครั้งแล้วเดี๋ยวจะ
ใช่ ใช่
<chuckles>
มาพูดซ้ำกลัวคนไข้จะรำคาญ
ก็จะอดหมดเลยคนไข้บางกลุ่มก็แบบโอ้โหทำไมชีวิตฉันเศร้านักกินอะไรไม่ได้เลยอะไร
อืม
อือหือ
เพราะว่าเหมือนแบบฟังดูรวมแต่จริงๆแล้วแสดงว่าทานได้
อย่างเงี้ย ใช่ค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยยังสามารถทานได้พี่ป้อมก็จะให้คนไข้ทานนะแต่ว่า เราก็จะ ลดเป็นบางช่วงถ้าสมมติว่าในช่วงที่โพแทสเซียมเขาเริ่มเยอะใช่ไหมคะเริ่มแตะที่5ปุ๊บเนี่ยเราอาจจะต้องเลี่ยงอาหารบางอย่างไปนะคะ
อือหือ เช่น
เช่น
อย่างเช่นในจอมีอะไรบ้าง
ทุเรียน
ทุเรียนส้มใช่ไหมคะบรอกโคลีผักเขียวเข้มพวกนี้ค่ะ
ไอ้พวกสีสดๆเหรอทั้งผักและผลไม้
ใช่สีสดๆส้มแสดเขียวเข้มเหลืองแดง
หมด
พวกนี้
จะหมดเลย
เลย
หรือ
คือ
<chuckles>
ว่าผักหัว
ทานได้แต่ต้องลด
ใช่พวกนั้นมันจะมีโพแทสเซียมเยอะนะคะแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
โพแทสเซียมมันก็มาจากดินใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผักหัว ทั้งหลายทั้งปวง
ไอ้ที่เรากินผลิตผลที่มันอยู่ใต้ดินน่ะ
อา
ทั้งใต้ดิน
แครอท
ด้วยใช่
มันอะไรพวกเนี้ยทั้งหมดเลย
หัวที่มันอยู่บนดินก็ด้วยใช่
ก็ด้วย <chuckles> อ๋อ
พวกนี้ด้วยก็จะมี
เอ้า
แล้ว
โพแทสเซียม
แต่
ทานอะไร
เยอะ
นึกไปแล้วมันจะทานผักอะไรที่ไม่มีสีอะ
ได้ล่ะ เออมันก็สี
ถ้าเป็นนั่นก็ต้องเป็นดอกกระหล่ำเหรอดอกกระหล่ำสีขาวหน่อยสีซีดๆหน่อยเงี้ย
กะหล่ำสีซีด
พวกนี้กะหล่ำเนี่ยพวกนี้มันก็จะเป็นหัว
อ๋อ
ๆอ๋อโอ้โฮ
ใช่ไหมคะพวกผักสีซีดๆเนี่ยได้หมดเลยหรือว่าผักที่มีน้ำนะคะอย่างพวก
บวบ
ได้พวก
แตงกวา
อืม
บวบแตงล้านแตงกวา นะคะพวกนี้ได้
อืม
พอได้
หมดเลยได้หมดเลยนะคะ
พอได้อ๋อ
อ๋อก็คือต้องเลือกนิดนึงใส่ใจนิดนึง
นอกจากที่มันสีเข้มๆใช่
อือฮึๆอันนี้คือ
อือหือแล้วมันต้องเพิ่มอะไรเข้าไปไหมครับถ้าฟอสฟอรัสออกแคลเซียม
ในส่วนของฟอสฟอรัสเนี่ย
อืม
ก็ ฟอสฟอรัสอย่างที่เราเคยคุยกันว่าอะไรมีฟอสฟอรัสเยอะ
อือหือ
นะคะก็คือของดำทั้งหลายใช่ไหม <laughs> ของดำทั้งหลายใช่ไหมไม่ว่าจะ
<laughs>
อ่าฮะ
เป็นพวกน้ำอัดลมที่มีสีดำนะคะหรือว่า
ค่ะ
โกโก้ช็อกโกแลตต่างๆนะคะหรือว่านมพวกนี้ก็ฟอสฟอรัสเยอะ
อืม อืม
อืม
นะคะตัวไข่แดงเองก็มีเยอะนะคะ
ต้องเลี่ยง
อ๋อต้องเลี่ยงเอา
ก็อาจจะต้องเลี่ยงหรือว่าเบเกอรี่ขนมที่มันต้องใช้ไข่แดงทำหรือก็ผงฟูด้วยนะ
ผงอ๋อ อืม
อืม
คะพวกนี้ก็อาจจะต้องเลี่ยงไป
คือต้องเลี่ยงพวกฟอสฟอรัสเพราะมันจะทำให้ไตเราแย่ลงหรือยังไงคะ
ใช่ก็คือพอฟอสฟอรัสมันเยอะปุ๊บมันก็จะไปดึงแคลเซียมมันจะจับกันกับแคลเซียมคือมันจะอยู่ตัวเดียวไม่ได้ฟอสฟอรัสเนี่ยมันขี้เหงา
อืม
อา
มันจะต้องจับกันเป็นคู่ต้องจับแคลเซียมด้วยเพราะฉะนั้นแคลเซียมมันก็จะมีการสลายตัวออกมาจากกระดูกทำให้กระดูกพังกระดูกเปราะแตกหักพังง่าย
อ่าฮะ อ๋อ โอ
เป็นลามเป็นโรคอื่นอีก
้
ใช่
อืม
นี่ขนาดคุยแค่แบบว่า
นะคะ
ในเคสของเอาไปฟอกเลือดอย่างเดียวนะ
เออ
ครับจริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายเรื่องเลยทีเดียวที่น่า
จริงๆยังมีอีกเยอะ
ใช่ค่ะ
สนใจนะครับอันนี้ฝากปิดท้ายดีกว่าเพราะว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านนั่งดูอยู่แล้วบอกว่ามีปัญหาเรื่องของโรคไตพี่ป้อมฝากไงปิดท้ายเพราะบอกโอ้ผักสีๆก็กินไม่ได้ไอ้นั่นรสชาติก็ไม่ดีโอ้ยกินจืดๆมันเขาจะปรุงหรือปรับปรุงตัวเองแนะนำยังไง
ค่ะ อืม ยังไงดี
ค่ะก็คือว่าในเรื่องของรสชาติอาหารเนี่ยในผู้ที่มีโรคไตเนี่ยก็ต้องจำกัดในเรื่องของเกลือใช่ไหมคะเราอาจจะนำเอาพวกสมุนไพรต่างๆขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมเอามาใช้ปรุงอาหารร่วมด้วยนะคะ
อือหือ เออมันเพิ่มอรรถรส
ปรับเปลี่ยนเนาะ
มันก็จะทำให้รสชาติของอาหารดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องใส่เค็มมาก
ได้เนาะ เอ
นะคะการลด
เออ
อจริงจริงจริง
เค็ม ไปครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะช่วยลดโอกาสของการเป็นโรคไตได้มากทีเดียวค่ะ
ครับผมนะครับเพราะที่ผ่านมาเราคุยกันโดยส่วนมากเราจะมาแนะนำว่าเวลาซื้อเป็นซองๆเนี่ยมันต้องดูอะไรยังไงอย่างไรและคราวนี้อาหารที่มาจากธรรมชาติจริงๆมันก็มีในตัวมันเองเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเรา
อืม ค่ะ ถูกต้อง
ต้องใส่ใจเพิ่มเติมหาข้อมูลอ่านความรู้ไว้นะครับแล้วก็นั่งดูสโมสรสุขภาพเนี่ยนะครับเราก็จะมาอัปเดตบอกอยู่เรื่อยๆนะครับผม
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับพี่ป้อม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่างที่พี่ป้อมแนะนำนะคะลดเค็มลงครึ่งหนึ่งช่วยได้มากนะใครกำลังจะตักพริกน้ำปลาราดบนข้าวนี่ลดลงหน่อยก็ดีนะคะเดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ